ชีวิตคนเราหนีไม่พ้นที่จะต้องเกิด ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตาย และจากงานวิจัยพบว่า สิบ ปีสุดท้ายของชีวิตคนไทย โดยเฉลี่ยเป็นช่วงที่สุขภาพไม่สมบูรณ์ อยู่ในภาวะพึ่งพา ไม่สามารถดำเนินกิจวัตรได้ตามปกติ สิ่งที่พึงปรารถนาคือ ยืดเวลาในช่วงสุขภาพดีให้ยืดยาวออกไปมากที่สุด ลดช่วงภาวะพึ่งพานั้นให้น้อยลง และในช่วงเวลาป่วยหนักก่อนเสียชีวิต ที่การรักษาพยาบาลยากลำบาก มีค่าใช้จ่ายสูง ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่สั้นที่สุดแล้วจากไปอย่างสงบ เราจะสร้างสุขภาพคนไทยให้ดี รองรับสังคมสูงวัยกันอย่างไร ที่ผ่านมา รัฐบาลและหน่วยงานสุขภาพ ได้รณรงค์ให้คนไทยออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง มีโภชนาการที่เหมาะสม มีความฉลาดรู้ด้านสุขภาพ หลายพื้นที่มีการรวมตัวกันเป็นชมรมผู้สูงอายุ สร้างกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิก อย่างที่อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ยังมีการดึงคนรุ่นใหม่ มาร่วมกับผู้สูงอายุที่ยังแข็งแรงมีศักยภาพ ออกมาทำกิจกรรมเป็นพลังสังคม สร้างระบบสวัสดิการการดูแลสุขภาพ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจกับผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านติดเตียง นอกจากนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นเทศบาลนครนนทบุรี ใช้โรงเรียนผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพ ควบคู่กับความสนุกสนานเพลิดเพลิน ขณะที่อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร มีการริเริ่มระบบดูแลสุขภาพเชิงรุก โดยโรงพยาบาลสามงาม นำทีมแพทย์และบุคลากรลงพื้นที่ หมุนเวียนไปวันละหนึ่งตำบล โดยใช้รพสต.เป็นฐานตรวจรักษาผู้ป่วยในช่วงเช้า และใช้เวลาช่วงบ่าย ออกเยี่ยมผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่รักษาตัวที่บ้าน เป็นการให้ความสะดวกกับชาวบ้าน และลดจำนวนคนไข้ที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลอำเภอ ในอนาคต เมื่อสัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ย่อมพบเจอความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา โรงพยาบาลจะแออัด เต็มไปด้วยรถเข็นและเปลนอน ต้องให้ผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น กลับไปฟื้นฟูต่อที่บ้าน หากครอบครัวไม่ได้เตรียมความพร้อม ก็อาจจะต้องกลับมารักษาซ้ำที่โรงพยาบาล จากอาการที่ยังไม่หายดี ชุมชนและโรงพยาบาลสารภี โดยการสนับสนุนจากวัดศรีดอนมูล ได้จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพหลังภาวะเฉียบพลัน สารภีบวรพัฒนา ให้เป็นสถานฟื้นฟูสุขภาพ ที่อยู่ตรงกลางระหว่างบ้านกับโรงพยาบาล ผสมผสานกิจกรรมบำบัด กายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยและการฝังเข็ม โดยระหว่างนั้นให้ผู้ป่วยและญาติมีส่วนร่วมในกิจกรรม เป็นการเตรียมตัวในการดูแลที่บ้านต่อไป ส่วนที่ลพบุรี โรงพยาบาลลำสนธิร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น จัดตั้งทีมอาสาบริบาลผู้สูงอายุในแต่ละตำบล ทุกๆวันอาสาสมัครเหล่านี้จะผลัดเปลี่ยนกันไปในบ้านต่างๆ ที่มีผู้สูงอายุป่วยติดเตียง เข้าไปช่วยเหลือตามตารางเวลาที่นัดแนะเป็นประจำ ไม่ใช่ไปในเวลาที่อาสาสมัครสะดวก เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระความกดดันของญาติบุตรหลานที่ต้องดูแลผู้ป่วยในแต่ละวัน สำหรับประเทศสิงคโปร์ที่เป็นสังคมเมืองและเข้าสู่สังคมสูงวัยมาก่อนไทย ระบบบริการสุขภาพแบ่งเป็นสามระยะ การดูแลระยะต้น รัฐบาลจะให้เงินอุดหนุนแก่ระบบบริการสุขภาพขั้นพื้นฐาน คลินิกใกล้บ้าน ยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ การดูแลระยะกลาง ได้แก่การรักษาตามอาการที่โรงพยาบาลชุมชน และศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแบบเช้าไปเย็นกลับ การดูแลระยะยาว ได้แก่บ้านพักคนชรา การบริการด้านการแพทย์ พยาบาล และการฟื้นฟูผู้สูงอายุที่บ้าน และสถานที่ดูแลผู้สูงอายุระยะสุดท้าย ทั้งนี้ผู้บริการต้องจ่ายโดยหักเงินออมในบัญชี ที่รัฐบาลบังคับให้ประชาชนทุกคนต้องมี เพื่อการรักษาพยาบาล โดยรัฐบาลจะควบคุมคุณภาพให้เหมาะสมกับราคา และจะพิจารณาช่วยเหลือสงเคราะห์ให้เฉพาะผู้ที่มีเงินในบัญชีไม่เพียงพอ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และลดความแออัดของผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลญี่ปุ่น รัฐบาลจึงปรับนโยบายดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ใช้การมีส่วนร่วมของคนในครอบครัวและชุมชนเป็นฐาน เพื่อเพิ่มผู้บริบาลในระบบ รวมทั้งเน้นระบบบริการที่บ้าน สนับสนุนให้มีทีมหมอครอบครัว ตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ แต่ด้วยพื้นฐานสังคมที่ผู้สูงอายุมักอยู่ตามลำพัง บ้านพักคนชราที่เอกชนให้บริการอย่างมีคุณภาพ กลายเป็นที่อยู่บั้นปลายชีวิต มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการดูแลผู้สูงอายุ กินอยู่หลับนอนและทำกิจกรรมต่างๆ อย่างไรก็ตาม ก่อนจะได้เข้าไปอยู่ ผู้สูงอายุต้องจองคิว โดยจ่ายค่าแรกเข้าอย่างน้อย เจ็ดล้านบาท และมีค่าดูแลอีกเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท จึงพบว่ามีผู้สูงอายุส่วนหนึ่งนำเงินบำนาญสะสม ย้ายไปอยู่อาศัยในประเทศอื่นที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่า ในสหรัฐอเมริกา มีภาคธุรกิจจัดตั้งหมู่บ้านผู้สูงอายุ วางระบบดูแลตามระดับความแข็งแรงและสภาพสุขภาพ แบ่งออกเป็นโซนต่างๆ โซนคนรักอิสระ ดูแลตัวเองได้ เป็นที่พักสำหรับผู้ที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง โซนคนต้องการความช่วยเหลือ เป็นที่พักสำหรับผู้เริ่มมีปัญหาสุขภาพ จะมีบริการช่วยเหลือเมื่อร้องขอ และโซนบริบาล เป็นที่พักสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องดูแลอย่างเข้มข้นโดยบุคลากรทางการแพทย์ จึงมักจะเป็นที่พักแห่งสุดท้ายของชีวิต หมู่บ้านแบบนี้จะมีค่าแรกเข้าและค่าใช้จ่ายรายเดือน แตกต่างกันตามข้อตกลงในสัญญา ซึ่งรัฐบาลจะควบคุมให้เอกชนทำตามสัญญา จะเห็นได้ว่าสังคมสูงวัยในหลายประเทศที่เกิดก่อนหน้าเรา ต่างเกิดในขณะที่บ้านเขาร่ำรวยแล้ว แต่บ้านเราคนไทยส่วนใหญ่ยังยากจนอยู่ เราจะสร้างระบบดูแลสุขภาพอย่างไร เพื่อรองรับสังคมสูงวัย